อายแชมป์เหรียญทองขอว่ายน้ำข้ามโขงกับโตโน่ด้วยค่ะ ต้องบอกว่าหลังจากโตโน่ภาคิน นักแสดงชื่อดังผุดโครงการ One Man and the River ว่ายน้ำข้ามโขงไปกับระหว่างสองประเทศไทยลาว ระยะทางมากถึง สิบห้า กิโลเมตรค่ะ ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเวลา เจ็ดนาฬิกานะคะ จากลานแลนด์มาร์คพญานาคศักดิ์สิทธิ์องค์พญาศรีสัตตนคราช เพื่อที่จะเป็นการกุศลช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปปลาว ถ่ายทอดสดผ่านทางเพจเก็บรักวันสามสิบเอ็ดและแอป ทรู ไอ ดี ค่ะ ล่าสุด Facebook ก็ได้เปิดเผยยอดเงินบริจาคพุ่งไปถึง สิบเอ็ด ล้านบาทแล้ว เมื่อรู้ยอดบริจาคครั้งนี้ สิบเอ็ด ล้านแล้ว ถึงกับน้ำตาแตกกันเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเชียร์และส่งกำลังใจให้กับหนุ่มโตโน่ด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ยังได้รับแจ้งว่าอายสอนสวรรค์ผู้วิจิตรอดีตนักว่ายน้ำทีมชาติของประเทศไทยหญิง แชมป์เหรียญทอง และผู้ประกาศข่าวช่องเจ็ดจะขอร่วมว่ายน้ำกับโตโน่ แต่จะมาร่วมว่ายขณะที่อยู่ฝั่งไทย ช่วงตั้งแต่ลานพญานาคถึงศาลาแสงสิงแก้ว ริมฝั่งโขงหน้าวัดพระอินทร์แปลงเท่านั้น ดีกรีเป็นแชมป์เหรียญทองเลยล่ะค่ะ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดายังไงก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ